สวัสดีค่ะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะ เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตั้งใจที่จะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเราทุกคนและพี่ญาญ่าก็ทำระบบ TSW กับครูสิตาด้วยนะคะ วันนี้นะคะมี 3 วิธีนะคะมาแบ่งปันให้เราสร้างรายได้ผ่านมือถือของเราเครื่องเดียว เรามีมือถือเครื่องเดียวแบบนี้เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะ ไม่ใช่เรามาฟีด Facebook เล่นไปวันๆหรือเราไปดู TikTok แต่มันไม่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้พี่ญาญ่าจะมาแนะนำมาแบ่งปันว่าเฮ้ยมือถือของเราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยเหรอได้ค่ะ มือถือนี่แหละสามารถที่จะสร้างรายได้ และมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้ผู้คนนะคะมีรายได้มากมายร่ำรวยไปตามๆกันอย่างครูยกตัวอย่างครูรักอีกแล้วครูรักนะคะ มีนะคะกิน เหมือนกับกินมาม่านะคะครึ่งห่อมา 5 เดือนครูรักก็มีมือถือเครื่องเดียว แล้วก็สามารถสร้างรายได้นะคะจนมีรายได้เป็นล้านค่ะทุกคนค่ะและมีอีกมากมายนะคะครูวิภาพรนะคะก็สามารถสร้างรายได้จากมือถือเครื่องเดียวเนี่ย10 ล้านภายใน 1 ปีลดเงินสดบ้านเงินสดอีกมากมายกับพี่น้องแมววุ้ยนะคะทุกคนสร้างรายได้หมดนะคะหรือครูเอี่ยวแม่ค้าส้มตำนะคะ แขวนครกมาสร้างรายได้นะคะจากมือถือเครื่องเดียวเช่นกันนะคะจนมีรายได้เป็นล้านแล้วก็มีรถนะคะรถเงินสดอีกนะคะอุ้ยมันมากมายแล้วก็สร้างเศรษฐีหน้าใหม่ร้อยล้านพันล้านมากมายด้วยมือถือเครื่องเดียวนะจากนี่แหละค่ะมือถือเครื่องเดียวนะคะถ้าเราคิดว่ามันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ มันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเราคิดว่ามือถือเครื่องเดียวนี่จะสร้างรายได้ให้เราได้เนี่ยมันก็สร้างได้หรือเราจะมีมือถือแค่เอามาเล่นๆมันก็แล้วแต่เราค่ะทุกคนค่ะการที่เราอยากมีรายได้ผ่านออนไลน์นะคะมันง่ายมากค่ะทุกคนค่ะเราสามารถสร้างรายได้ที่เราต้องการนะคะจากมือถือนี้ได้นะพี่ญาญ่ามีเคล็ดลับมานะมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ3ข้อง่ายๆค่ะทุกคนค่ะนะคะ3ข้อนะคะเราอาจจะเอาไปทำตามหรือไม่ก็แล้วแต่เรานะลองฟังดูนะอาจจะเป็นประโยชน์กับเราหรือว่าเพื่อนเราหรือว่าคนอื่นนะคะอาจจะเป็นประโยชน์กับเขาก็ได้นะคะลองฟังดูนะคะ3วิธีนะใช้นะคะทำให้เรามีรายได้จากการที่เรามีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยใช้มันเกิดประโยชน์นะคะเขาอยู่กับเราเราใช้มันเกิดประโยชน์ค่ะทุกคนค่ะข้อที่1เลย เราจะต้องฝึกฝนการเป็นผู้ให้ก่อนข้อที่1เราต้องให้ก่อนเอ้าพี่ญาญ่ามันจะเกี่ยวกันยังไงกับการที่เราจะมีรายได้ผ่านออนไลน์มันเกี่ยวกันค่ะทุกคนค่ะการที่เราให้นะคะเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องให้เงินแจกเงินแจกทองเราไม่มีเงินเราก็ไม่จำเป็นที่จะเอาเงินไปแจกเหมือนคนอื่นเขานะคะเราให้โดยการแบ่งปันความรู้ที่เราเรียนมาเราเรียนรู้อะไรมาล่ะเรียนหูอย่างมาเรียนหูกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็เอามาแบ่งปันแม่เรียนรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับเฮ็ดเสริมสวยก็เอามาแบ่งปันได้กับพี่น้อง เรียนรู้หรือว่าประสบการณ์เฮาเฮ็ดสินค้าตัวนี้หรือเฮาเฮ็ดอันนี้แล้วเฮาประสบความสำเร็จเฮาก็มาแบ่งปัน หรือเฮาเฮ็ดแล้วเฮาล้มเหลวเฮาก็เอามาแบ่งปันได้เป็นวิทยาทานเขาสิได้ฮู้ทุกคนสิได้ฮู้ว่าอ๋อเฮ็ดแบบนี้แล้วมันบ่ดีเฮ็ดเฮาบ่ต้องเฮ็ดตามแบบนี้ค่ะพี่น้อง คือมันเฮ็ดมันแบ่งปันได้หมดค่ะ เอามาแบ่งปันได้หมดแม้แต่การเลี้ยงลูก บางคนมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมนี้ก็สามารถที่เอามาแบ่งปันเลี้ยงลูกแบบนี้แบบไหน หรือลูกที่เป็นออทิสติกนี้เลี้ยงลูกแบบไหน เขาเป็นแบบนี้เขาดื้อแบบนี้เราเข้าใจเขาทำแบบไหนออกมาแบ่งปันได้ค่ะ หรือแม้แต่เราทำอาหารทำกับข้าว เราก็สามารถที่จะมาทำกับข้าวโชว์ได้ค่ะพี่น้อง มันเฮ็ดได้หมดเฮ็ดกับข้าวแบ่งปันนี่แล้ววิธีทอดไข่ทอดไข่เจียวให้มันฟูหอมรสอร่อย ใส่นี่ลงไปเด้อค่ะเหยาะนมนิดนึงนะคะเหยาะซอสนิดนึงนะคะเหยาะเกลือนิดนึงนะคะแล้วก็คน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 ตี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 ให้มันเข้ากันใส่น้ำปลานิดนึงกับพี่น้องคนคนคนให้มันเข้ากัน แล้วก็เฮ็ดกระทะให้มันร้อน ใส่น้ำมันบ่ต้องใส่คักหลายเด้อใส่ให้มันพอดีแล้วก็เทลงไปนะคะเนี่ยไข่ของเรามันก็จะฟูเราสามารถแบ่งปันได้ ถ้าเราชอบทำกับข้าวชอบทำอาหาร ออกกำลังกายแบบนี้มันแบ่งปันได้หมดค่ะ เขาเรียกว่าการสร้างตัวตนค่ะจากมือถือเครื่องเดียว คือการมาสร้างตัวตนคือพี่ยายามาเว้ายุงเสียพี่น้องเว้าพวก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 ยุงสิก็คือการสร้างตัวตนให้คนหูจักอ๋อพี่ยายาเป็นเสียงจังซี่บ่เป็นจังซี่บ่พี่ยายาอยู่ประเทศอังกฤษค่ะพี่น้องก็สามารถเฮ็ดได้สามารถออนไลน์ได้ทั่วโลกอยู่ประเทศใดก็เฮ็ดได้แม้แต่เฮาอยู่ในหลืบอ่ะอยู่เฮาอยู่บ้านนอกจังซี่อยู่ป่าอยู่เขาจังซี่เฮาก็เฮ็ดได้บางคนเขาอยู่ป่าอยู่เขาจังซี่เขาก็เฮ็ดกับข้าวเอาเฮ็ดหมกหน่อไม้จังซี่เขาก็เหมือนกับไปถ่ายรูปตัดหน่อไม้จุ๊บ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 เสร็จแล้วนะก็เอาไปล้างอยู่ลำธารจังซี่พี่น้องแล้วก็มาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้แล้วก็ฟัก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 อันไก่จังซี่หน่อไม้หมกหน่อไม้ใส่ไก่แล้วก็ไปตัดตองสิชึบเฮ็ดวิดีโอติดกันจังซี่เพิ่นก็เอามาเฮ็ดออกเป็นตาน่ากินค่ะพี่น้องแล้วก็คนเห็นป๊าดมันเข้าถึงคนเห็นเป็นหลายหมื่นเป็นหลายล้านคนแหมพี่น้อง แค่เฮ็ดอันห่อหมกหน่อไม้ใส่ไก่ซื่อๆแต่ว่าไปเฮ็ดอยู่กลางดงจังซี่แหมพี่น้องเออนั่นแหละนั่นแหละ คนเบิ่งหลายหลายเฮาสามารถเฮ็ดได้หมดเฮามีกิจกรรมอีหยังสิเฮาเลี้ยงลูกจังซี่พาลูกไปเล่นพาลูกไปตกปลาจังซี่เฮาก็เฮ็ดได้ตกปลาจังซี่เด้อปลากินเบ็ดตีหยังเฮาก็เว้าไปเว้าไปกับพี่น้องกินข้าวอยู่จังซี่ก็เว้าได้นี่เด้อมาเด้อมาเบิ่งซอยบักตำหุ่งกับหอยจังซี่กับปูกินให้เบิ่งสิได้หมดค่ะพี่น้องนะคือการสร้างตัวตนจากมือถือนี่คือการให้ค่ะพี่น้อง คนเห็นแล้วเขาโอ้ได้ความรู้นะคนเห็นแล้วโอ้มีความสุข คนเห็นแล้วเฮ็ดให้เขาจดจำเฮา เขาหูจักเฮาแล้วว่าอ้าวเป็นจังซี่บอกคนนี้หน้าตาจังซี่เออเวลาเฮาเฮ็ดออนไลน์เฮาสิขายอีหยังเพิ่นก็สนใจค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะหนึ่งเลยเฮาต้องให้ก่อนเฮาต้องรู้จักแบ่งปัน ถ้าเฮาบ่กล้าออกมาไลฟ์สดจังซี่เฮาก็โพสต์เรื่องดีๆค่ะพี่น้อง โพสต์ความสุขค่ะ โพสต์สิ่งดีๆเฮาปลูกต้นไม้สวยงามเฮาก็มาโพสต์คนเห็นแล้วอุ้ยสดชื่นตาจังซี่พี่น้องเฮาสิโพสต์เล่นกับลูกกับหลานกับหมากับแมวได้หมดค่ะ โพสต์ให้ความสุขคน นะคนเห็นเพิ่นก็มีความสุขนะคะ โพสต์แต่เรื่องดีๆจำไว้เด้อค่ะพี่น้องโพสต์ให้กำลังใจแรงบันดาลใจแต่เรื่องดีๆบ่แม่นเรื่องลบค่ะพี่น้อง เรื่องลบมันเฮ็ดให้คนท้อใจอย่าไปเฮ็ดค่ะพี่น้องนะคะ เอาแต่เรื่องดีๆมาเรื่องอื่นบ่ต้องเอาแต่เรื่องดีๆหาเงินหาทองขยันขันแข็งเอาเรื่องดีเห็นไหมรู้จักบ่เรื่องดีใหญ่แล้วน่าสิฮู้ว่าเรื่องดีมันคือเรื่องนี้หยังบ่ต้องบอกเนาะเฮ็ดแต่เรื่องดีๆเอาแต่เรื่องดีๆมาโพสต์กับพี่น้องนะนี่คือการสร้างตัวตนคือเฮาต้องให้ก่อนเฮาบ่แม่นว่ามาเอาเลยเฮาต้องให้ก่อนให้ความรู้จังซี่สองเลยค่ะตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายเฮาให้ชัดเจนว่าเฮามาเฮ็ดออนไลน์เนี่ยเฮาอยากได้อีหยัง บางคนอาจจะ อยากได้เงินเดือนละแสน บางคนอาจจะได้เงินอยากได้เงินเดือนละหมื่นเดือนละ500,000เดือนละ50,000เดือนละล้าน5 ล้าน10 ล้าน แล้วแต่เฮาค่ะพี่น้องเฮาเขียนเป็นเป้าหมายของเฮาเลย ฉันต้องการมีรายได้เดือนละ1 ล้านบาท เดือนละ50,000 บาท เดือนละ10,000เดือนละ500,000แล้วแต่เฮาเขียนไว้คือเป้าหมายเฮาบ่มีคนฮู้เฮาเขียนให้กำลังใจเจ้าของเขียนไว้ปุ๊บเฮาปรารถนาอย่างเอาอยากได้บ้านเดี่ยวก็เขียนไป อยากได้รถงามๆก็เขียนไป อยากมีเงินเก็บ10 ล้านพันล้านเขียนไปค่ะพี่น้อง หรืออยากสิ มีเงินหลาย ๆ เพื่อสิส่งลูกให้ไปเรียนโรงเรียนดีๆ โรงเรียนเอกชน โรงเรียนดีๆจังซี่หรือ อยากสิส่งเงินให้พ่อแม่เดือนละหมื่น20,000จังซี่เฮาเขียนไป หรืออยากสร้างบ้านให้พ่อแม่เฮาก็เขียนไปค่ะพี่น้อง มันคือความมุ่งมั่น มันคือการโฟกัส มันคือแรงบันดาลใจของเฮาเฮามาเห็นเป้าหมายปุ๊บถ้าเฮาท้อคือเฮา รู้สึกเหนื่อยเฮามาอ่านเป้าหมายเฮาปุ๊บเฮาสิมีแรงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเฮาต้องเขียนเป้าหมายของเฮาไว้ให้มันชัดเจน เอาแบบนี้เอาเท่านั้นเท่านี้นะเขียนชัดเจนแล้วก็ติดไว้หรือจดไว้เฮามาอ่านทุกมื้อจังซี่เฮาสิเกิดกำลังใจเฮาสิเกิดการโฟกัส มันเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางเฮาค่ะพี่น้อง เหมือนเข็มทิศนำทางพอเฮามีเป้าหมายจังซี่เฮามาเบิ่งซุมื้อเฮาก็สิมีกำลังใจขึ้น ถ้าสมมุติว่าเฮามีกำลังใจขึ้นเฮามีความสุขขึ้น นี่คือเฮามาถูกทาง ถ้าสมมุติว่าเห็นเป้าหมายเราท้อใจท้อถอยโอ้ยสิเป็นไปได้บ่โอ้ยมันคงเป็นบ่ได้คือเขาสิ ผิดทางค่ะพี่น้อง เอาใหม่ เริ่มใหม่นะคะเริ่มใหม่เริ่มให้กำลังใจเจ้าของใหม่ นั่นคือเฮามาผิดทาง ถ้าเฮาเห็นเป้าหมายเฮาแล้วเฮามีไฟมีความสุขมุ่งมั่นที่จะเอาไม่ได้ไม่เลิกจังซี่นั่นคือเฮามาถูกทางนะคะนี่คือเป้าหมายที่ถูกทางเฮานะคะข้อสุดท้ายเลยข้อ3ค่ะพี่น้อง ข้อ3นะคะเปลี่ยน Facebook ของเฮาให้สร้างรายได้ค่ะพี่น้อง มาเล่น Facebook บ่แม่นมาเล่นซื่อๆเอาความม่วนสนุกสนาน เล่นเต้นไปวันๆนะ เฮ็ด Facebook ไปวันๆบ่ได้มีจุดหมายอิหยังถ้าเฮาอยากได้รายได้เฮาต้องเฮ็ด Facebook ของเฮาให้เป็นการสร้างรายได้ให้เป็นคือห้างค่ะพี่น้อง คือห้างสรรพสินค้าแหมห้างสรรพสินค้าออนไลน์เคลื่อนที่ของเฮาสามารถคนเข้ามาร้านเฮาเราเห็นไปทั่วโลกจังซี่เฮาเฮ็ดเริ่มแรกเลย ถ้ารูป Facebook เฮาโปรไฟล์เป็นรูปหมารูปแมวไปเปลี่ยนให้เป็นรูปเจ้าของค่ะพี่น้องรูปเฮาเอารูปที่งามที่สุดที่เฮาคิดว่างามแล้ว คนเห็นนี่เขาสิเชื่อถือ คนเห็นเขาสิฮัก คนเห็นเขาสิชอบ คนเห็นเนี่ยโอเคเลยว่ารูปเฮาน่าเชื่อถือบ่แม่นเอารูปหมารูปแมวรูปตึกรูปต้นไม้มาใส่ไว้แสดงว่าเฮาบ่ต้องการแสดงตัวตนนั่นคือเฮาล่องลอยเฮาบ่มีหน้าบ่มี Facebook บ่มีผู้ใดเชื่อถือจังซั่นสร้างรายได้บ่ได้ค่ะพี่น้อง อันนั้นคือเฮ็ดไปส่องคนไปวันๆนะอันนั้นคือเฮ็ดไปส่องไปเผือกเรื่องชาวบ้านไปวันๆบ่มีรายได้อันนั้นค่ะพี่น้อง อันนั้นคือ บ่แม่นรูปหน้าเจ้าของรูป Facebook มันจะต้องเป็นรูปเฮานะรูปเฮาแต่งตัวดีๆน่าเชื่อถือค่ะพี่น้องนั่นคือเฮ็ด Facebook ของเฮาให้มันสามารถสร้างรายได้เริ่มจากการเปลี่ยนโปรไฟล์ของเฮา ต่อไปเลยค่ะพี่น้องก็คือเฮาต้องไป add หมู่ถ้าเพื่อนเฮามี200-300คนเฮาสิขายของออนไลน์บ่มีคนซื้อค่ะพี่น้องพอมามันเห็นแค่100-200คนเฮาต้องไปเพิ่มเพื่อนเฮาขายอิหยังล่ะเฮาต้องไปหาเพื่อนที่เป็นเป้าหมายเฮาอยู่ในกลุ่มถ้าเฮา ออกกำลังกายจังซี่เฮาขายสินค้าออกกำลังกายลดน้ำหนักเฮาก็ไปหากลุ่มเพื่อนที่เขาลดน้ำหนักลดความอ้วนแล้วก็ไป add คนที่เฮาชอบ add คนที่เฮาชอบมาเป็นเพื่อนเฮาแล้วก็สร้างความสัมพันธ์นะคะเฮาต้องมีเพื่อนนะ Facebook ให้มีเพื่อนได้ 5,000 คนค่ะพี่น้องนะเฮามี200คน100กว่าคนเฮาต้องไปเพิ่มให้มันครบ 5,000 คนมื้อละ10คน20คนค่ะพี่น้องค่อยๆเฮ็ดไปถ้าเฮาเพิ่มหลาย Facebook สิปิดเฮาทันทีเลยเพราะว่าเฮานะคะผิดกฎเขานะคะมันบ่น่าเชื่อถือเอ้าคนนี้มันมา add คนหลายๆสิผิดระเบียบเขาผิดกฎชุมชนเพราะฉะนั้นอย่าเฮ็ดค่ะอันใดที่มันผิดกฎชุมชนบ่ต้องเฮ็ดเขาสิปิดค่าการมองเห็นของเฮากับพี่น้องนะก็คือไป add เพื่อนไป add เพื่อนเฮ็ดหยังพี่ยาเอา add เพื่อนเพื่อนเฮามีเพื่อนหลายเท่าใดเพื่อนก็เห็นเฮาเท่านั้นเฮาโพสต์ขายสินค้าเฮาโพสต์ขายหยังสิหมู่เฮามากดไลค์จังซี่หมู่ของหมู่เฮาอีกก็เห็นเป็นทอดๆทอดๆไปค่ะพี่น้องนั่นคือการเพิ่มการมองเห็นเพิ่มทางการขายของให้เฮามากขึ้นเพิ่มให้เฮามีรายได้ก็คือการเพิ่มเพื่อนเข้าไปเพิ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนเป้าหมายของเฮานะคะบ่แม่นเพิ่มสเปะสปะค่ะเอาที่คนที่มีประสิทธิภาพไป add เพื่อนที่มีประสิทธิภาพก็คือเขาเล่น Facebook ทุกมื้อนะคะบ่แม่นว่าปี2ปีแล้วมาเล่นอันนี้บ่เอาเอาคนที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพก็คือ add เพื่อนที่เขา active ที่เขามาโพสต์ซุมื้อนะคะเขายังเล่น Facebook อยู่จังซี่ค่ะแล้วก็ไปหานะคะกลุ่มเป้าหมายในกลุ่มนะคะสร้างความสัมพันธ์ไปหาในกลุ่มพร้อมกับพี่น้องกลุ่มที่เขาต้องการกลุ่มที่เขาอยากจะได้เขาเห็นผู้ใดเขาไปเบิ่งเขาแน่เอาเขาโพสต์ดีบ่เขาคิดบวกบ่ถ้าคิดแต่คิดลบเขาก็บ่ต้องไป add เอาแต่คนที่เขาคิดดีคิดบวกเพราะว่าเขามีเพื่อนที่คิดดีคิดบวกมันก็ทำให้เฮาเจริญรุ่งเรืองให้เฮามีความสุขนะคะถ้าเพื่อนที่คิดลบโอ้ยโพสต์แต่สิ่งบ่ดีเฮาเห็นแล้วเฮาก็บ่สบายตาเฮาก็ทุกข์ใจก็บ่ต้องไป add เขากับพี่น้อง add คนที่เขาเป็นคนสดชื่นเป็นคนดีเฮาฮู้พี่น้องนะอ่ะแล้วก็ เฮ็ดจังใดคนสิเห็น Facebook เฮานะคะ คนสิเห็น Facebook เฮาก็คือเฮาต้องมีการโพสต์ทุกมื้อโพสต์สม่ำเสมอค่ะพี่น้องบ่แม่นโพสต์มื้อนี้หายไปเป็นอาทิตย์จังมาโพสต์หายไปเป็นเดือนเป็นปีจังมาโพสต์นะคะเฮาต้องโพสต์ซุมื้อให้เขาเห็นนะโพสต์ให้ก่อนค่ะพี่น้องโพสต์ให้ก่อนนะโพสต์ให้ก่อนบ่แม่นบางคนเนี่ยเห็นแต่โพสต์ขายของขายนะคะโพสต์ขายตั้งแต่เช้าฮอดแลงกักจังซี่ก็บ่แม่นค่ะพี่น้องนั่นคือเฮาไปเอาเฮาต้องโพสต์ให้ก่อนให้แบ่งปันสิ่งดีๆให้ก่อนสลับกับโพสต์ขายของของเฮาไปนะคะเดี๋ยวมีคนสนใจเขาก็สิทักมาซื้อเฮาเขาสิทักมาหาเฮาเองค่ะพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องโพสต์ต้องมีโพสต์ของเฮาต้องเป็นโพสต์คุณภาพค่ะโพสต์แต่ละครั้งเฮาต้องอธิษฐานจิตขอให้โพสต์ของเฮาให้คนเห็นแล้วเขามีชีวิตดีขึ้นนะการที่เฮาอวยพรคนแรกที่ได้ยินก็คือเฮาเหมือนกับเฮาเป็นการอวยพรเฮาเริ่มเช้าเฮาอวยพรนี่ก็คือเฮาให้เฮาค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะการตอนนี้นะถ้าใครที่ต้องการเฮ็ดงานออนไลน์ต้องการขายของออนไลน์นะคะครูสิตามีคอร์สกับพี่น้องคอร์สการตลาดเหนือมนุษย์ที่สุดของโลกกับพี่น้องในราคา 1,590 บาทครูสอนหมดทุกอย่างสวัสดีค่ะคุณแอลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอลสวัสดีค่ะนะคะคนที่ต้องการที่จะสร้างรายได้หรือสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะสมควรที่จะเรียนคือคอร์สการตลาดเหนือมนุษย์ที่สุดของโลกกับครูสิตาคอร์สนี้จะทำให้คุณเห็นตัวตนของคุณคอร์สนี้จะทำให้คุณมีเป้าหมายในชีวิตคอร์สนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะข้าวแต่ละเม็ดเราไม่รู้หรอกว่าข้าวเม็ดไหนที่จะทำให้เราเติบโตนะคะคอร์สเรียนคอร์สไหนไม่รู้หรอกที่จะทำให้เรารวยที่จะทำให้เราปังนะคะนั่นเราต้องเข้าไปเรียนรู้เองนะคะทุกคนคะนะคะหมด ถ้าใครที่อยากได้น้ำหอมพลังงานหินฟรีนะคะก็คือราคา 1,590 บาทแถมน้ำหอมพลังงานหินฟรีค่ะพี่น้องหมดเขตวันหมดเขตมื้ออื่น1 ทุ่มค่ะสิได้น้ำหอมฟรีค่ะพี่น้อง 1,590 บาทมีคนเข้ามาเยอะครูสิตาให้ฟรี100คนค่ะพี่น้องนะคะลองเรียนเบิ่งค่ะพี่น้องถ้าเฮาอยากรู้ว่าเฮาสิเฮ็ดออนไลน์แบบใดนะคะงานออนไลน์เนี่ยครูสิตาเป็นมหาเทพออนไลน์เลยสอนผู้ใดก็ปังกับพี่น้องสอนผู้ใดก็เฮ็ดออนไลน์ได้กำไรได้เงินหมดเพราะฉะนั้นคอร์สการตลาดเหนือมนุษย์ของครูสิตาบอกเลยคนลุกมีคนนะคะเฮ็ดกำไร300 ล้านก็มีนะคะครูเอยาจังซี่หรือพี่ตุ้มนะคะพี่ตุ้มจังซี่ก็ได้นะพี่น้องได้หมดเลยหรือครูวีจังซี่นะคะ มีเงินเก็บเป็น10 10 ล้านพี่น้องภายใน1 ปีมีบ้านเงินสดรถเงินสดกับพี่น้องนั่นคือการตลาดเหนือมนุษย์กับครูสิตานะคะเฮาสมควรที่จะเอาเฮาไปเรียนรู้กับพี่น้องถ้าเฮาบ่ฮู้เฮาก็เอาเฮาไปเรียนรู้แล้วเอามาลงมือทำนะลงมือทำสม่ำเสมอเฮ็ดดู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 มันก็สิเข้าซิลิบึมของเฮา <laughs> ซิลิบัมมันก็เข้าซิลิบัมของเฮามันก็สิเฮ็ดให้เฮาเก่งขึ้นพี่น้องลองเบิ่งค่ะข้อนี้อาจสิเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้ข้อนี้คอร์สของครูสิตาแต่ละคอร์สเปลี่ยนชีวิตลูกศิษย์มาเยอะแยะกับพี่น้องลองเบิ่งถ้าเฮาอยากเก่งออนไลน์เข้าไปเรียนเข้าไปฟังจดเอาแล้ว ฟังบ่ทันกับจดไว้เราออกมาเฮ็ดตามเพิ่นนะคะ มันอาจจะเป็นวันของเฮาสักมื้อหนึ่งเฮาสิสำเร็จได้พี่น้องถ้าเฮากัดบ่ปล่อย ถ้าเฮาโฟกัสถ้าเฮาบ่เลิกในเป้าหมายของเฮาเฮาลงมือเฮ็ดลงมือทำขอบคุณค่ะเฮาลงมือเฮ็ดลงมือทำสักวันค่ะพี่น้อง มันจะเป็นของเราอีกนิดเดียวมันก็จะเป็นของเรานะคะ ลองไปเรียนดูค่ะ หมดเขตวันพรุ่งนี้ค่ะ1 ทุ่มนะที่จะได้น้ำหอมฟรีราคา 1,590 บาท อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณตลอดกาลนะคะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าก็มาแจ้งข่าวดีแล้วก็มาแชร์นะคะวิธีสร้างรายได้ ซึ่งพี่ยาย่าก็ได้รายได้จาก Facebook ในการที่พี่ยาย่าทำแบบนี้พี่ยาย่าก็เรียนจากครูสิตามานะคะแล้วก็เรียนจากรุ่นพี่มาก็มาแบ่งปันเหมือนกับถ่ายทอดตะขาบพี่น้อง <laughs> ค่ายตะขาบให้กันลองเอาไปเฮ็ดเบิงแล้วเฮาอาจจะมีรายได้นะคะ1,000 2,000 10,000 20,000ก็เป็นเงินเข้ากระเป๋ามาเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวเฮากับพี่น้องลองเบิงค่ะสำหรับมื้อนี้เอื้อยไปก่อนค่ะลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ